สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิม นี่คือธรรมชาติที่บ้านสวนนะคะ ยังเหมือนมีหมอกเป็นควันๆ ลอยอยู่เลยนะคะ FC แต่ว่ายังน้อย อากาศที่นี่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ โอ้โห ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทำงานเลยนะคะ ให้ฟังเสียงตามสาย เสียงเพลง เสียงนกนะคะ อุ๊ย อันนี้จะมีลูกแล้ว จะมีลูก มี โอ้ นี่ นี่ นี่นะคะ FC เฮ้ย จะได้กินแล้ว แต่เขาไปทำอะไรกินกันมั่งนะคะ FC อันนี้ถ้าเป็นมะเขือพวงก็ดีอะเนาะ แต่เขาว่ามันไม่ใช่อะ แต่อารมณ์อยากให้เป็นมะเขือพวงจังเลยนะคะ FC ถ้าเป็นมะเขือพวงก็จะได้ทำอะไรกินได้หลายอย่าง ต้มได้ แกงได้ แต่ถ้าเป็นอะไรที่เขาว่าตำใส่น้ำพริกกะปิอะ มันก็จะได้อย่างเดียวเอง โอ้โห นี่ ต้นนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย เดี๋ยว อุ๊ย หนาม เอ๊ะ ชะอมนี่สงสัยตัดได้แล้วมั้งคะ FC ตัดแล้วเวลานั้นยอดจะได้แตก เพราะว่าก็สูง ก็สูงเหมือนกันแล้วนะ รู้สึกว่ามะพร้าวเนี่ยจะโตเร็วนะคะ ต้นเนี้ย โอ้โห เร็วมากเลย FC บอกว่า ถ้าลูกมันเยอะก็ให้เอาเด็ดลูกออกบ้างนะคะ เดี๋ยวเวลานั้น มันจะโทรมเพราะว่ามันเพิ่งออกปีแรก ที่แอดลอมบอกว่าแอดลอมไปดู YouTube ไม่รู้ช่องไหนนะ FC เขาบอกว่าถ้าก้านแดงๆอย่างเงี้ย1,000,000%เลยนะคะ มีลูก1,000,000%แต่ไม่มีกล้วยอย่างแอดชัยอะสิของเขามีกล้วย โอ้โห โอ้โหมีทุกต้นเลย เดี๋ยวเราเอามะละกอที่ซื้อมาปลูกตรงนี้ดีกว่า อีกสัก 2-3 ต้น ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ FC เดี๋ยวมาดูความสวยงามของดวงอาทิตย์กันนะคะ ดูดวงอาทิตย์ขึ้นที่บ้านสวน ตอนนี้นะคะ FC เหมือนนิ่ง ไม่มีลมเลยนิ่งสงบมากเลยแต่พอ กลางวันนะคะโอ้โห ลมแรงมาก เสียงระฆังดังแล้ว พอเรา เอาสังกะสีมาทำเป็นรั้วมันเหมือนมีความมั่นคงแน่นหนา เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ไปดูว่ามะม่วงต้นใหญ่เป็นยังไงบ้าง แอดลอมยังหาช่างไม่ได้เลยนะ FC ตอนนี้ก็เลยใช้กระดาษใช้ผ้าอะไรอุดรูตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่างทำมุ้งลวดที่แอดลอมติดต่อที่จะมีอยู่ที่บ้านจำปาดง ตรง อ๋อ กุดเรือคำสิคะ ตรงแถวช่างบอย ไอเสี่ยบอย แถวแถวตรงไม่ไกลจากบ้านเสี่ยบอยเท่าไหร่ มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเขาติดเรื่องมันสำปะหลังคงอีกนานกว่าจะเสร็จ แล้วก็บอกว่ามีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ตรงบ้านเสี่ยบอย แต่ก็เขาก็เสียไปแล้ว ก็เลยยังไม่รู้จะนั่นตรงไหนนะคะ <laughs> ดู สดชื่น เช้านี้ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เริ่มมีดอกแล้ว นี่นะคะ FC แต่ต้นนี้เขามีลูกแล้วนะ ได้กินแล้วนะเนี่ย โอ้ อันนี้สดชื่นเลย อันนี้มีเม็ดเยอะแล้วนะคะ แต่มันคงหลายต้นนะสิ มันเบียดกัน แต่ทำไงได้ เพราะว่าไม่กล้าแยกออก มองไม่เห็น ไม่อยากให้ดินถุงที่อยู่ในถุงดำมันแตกด้วย ก็เลยปลูกเบียดๆกันอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ ไอ้จินดา พริกจินดา สามหลุมนี่เป็นพริกจินดานะคะ พริกจินดาที่มันแดงๆที่เขาไปตำส้มตำอ่ะ ส่วนมากก็ใช้พริกจินดากัน เพราะว่ามันจะแดงดีนะ เวลาทำกับข้าวทำอะไรมันก็สวยดีนะคะ FC โอ้โห เต็มเลยนก แอดลอมเห็นเหมือน แอดลอมว่าเขารอดแล้วนะ FC เดี๋ยวแอดลอมจะให้ดู นี่เห็นไหม เขาเริ่มแตกยอดแตกอะไรออกมาตรงนี้อีกแล้ว ตรงกิ่งก้านเขาเนี่ย นี่นะคะ เนี่ยเขาเริ่มแตกตรง เนี่ยตรงก้านมันน่ะ เพราะว่าถ้าตรงยอดอะไอ้เราก็มันอาจจะธรรมดาที่ มันอาจจะยังแบบความที่มันยังเป็นอยู่แล้วมันก็ต้องแตกยอดไหมแต่คราวนี้มันเป็นตรงกิ่งตรงอะไรมันน่ะแตกออกมาเนี่ย นี่ก็เริ่มอุ่นใจแล้วนะคะ แต่ตอนแรกก็กลัวเนี่ยเห็นยางอะไรมันดำๆอย่างนี้นะกลัวมากเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางใจนะคะ หน้าที่มีลมคงจะรอดปลอดภัยแล้วนะ FC แอดลอมคิดนะ เพราะว่าตรงด้านบนเห็นไหมคะ ตรงที่ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าก่อนนู้นเราไม่ได้ตีตรงนี้เลยแต่ว่า ลมมันไม่แรงแต่พอมาอยู่นี่ มันต้องตีตรงนี้ให้สนิทเลยนะ FC เพราะว่ามันเป็นแบบเวลาลมมาลมก็จะไปตรงนั้นแหละจะทำให้หลังคาเปิดพังก็ตรงนั้นแหละในความคิดของไอ้ลอมนะ ตอนนี้ก็ให้ช่างเขาตีให้แบบสนิทแล้วนะคะ ลมคงจะไม่เข้าแล้วแหละน่าจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่า ข้างล่างเราก็ยึดไว้ดีแล้ว เวลาลมมาแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้กันดีกว่า โอ้โหเขา นกเยอะจังเลย ดีนะแอดลอมให้เขาอุดรูตามเหล็ก ที่มันเป็นรูๆให้หมดนะคะ ไม่อย่างนั้นนะเขาก็ทำรังกันแล้วก็ อยู่โอ้โหเต็มไปหมดเลย โอ้ยดวงอาทิตย์ขึ้นเยอะแล้วนะคะ FC ไก่ขัน <laughs> ตอนเกือบจะ7 โมง ฝาก FC เป็นกำลังใจในการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณชาแนล กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอดแตกเยอะมากเลยนะคะ FC ข้างบน อีกหน่อยเดี๋ยวก็ใบเยอะมากแล้วนะ แล้วคันนี้แหละ จะเริ่มเป็นร่มเงาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ใบร่วงหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
250
วันนี้เกิดปัญหานะคะ เกิดปัญหามาประมาณวันสองวันแล้วนะคะ
จุดนี้ใช่ไหม จุดนี้กับจุดนี้
คือ Wi-Fi มันใช้ไม่ได้ ก็เลยแจ้งไปที่ TOT เหรอ
อ่าครับ
นี่นะคะ <laughs> เรียกเขาไม่ค่อยถูก
290
ให้เขามาดูซ่อมให้นะคะ เพราะว่า อยู่ตรงนี้ถ้าไม่มี Wi-Fi แล้วมันก็จะมีปัญหานิดนึงนะคะ
ของพี่เพื่อนไม่เป็นเนาะ
ของไอ้ชัยไม่ได้เป็นมั้งไม่ได้เป็นนะคะ อันนี้มาดูเอ๊ะทำไมมันอยู่ๆมันคำว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็เลยมาดูอ้าวมันขึ้นตัวแดง
300 เมตร เอา300 299เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
นี่294
คนซ่อมเขา
294
อารมณ์ดีนะคะ
300 200ไป
FC
ดูเรื่อง
294
เท่าไหร่บัดนี้เอา
เท่าไหร่นะ
มึงวัดออกไป294 294มาร์คเลี้ยงสายนะ300
300
เออ300นี่ เห็นปะ
อ่า
เห็นปะอันนี้อันนี้
เนี่ย
mark สายใน433
สี่สามมาสาย
เลขสายนี่
300
300มันวะนี่มาเบิ่งพี่บัดนี้
อ่า อ่า
เออเห็นปะนี่
อ่า
299
เก้าเก้ามัน
ลบลงมันวะ
เออมันลบขึ้นลบลง
มันลบลงแล้ว มึงวัดออกไป290
294
เออจุดต่อไหม สุดปะสุดสายปะ สุดสายมันปะ
เนี่ย
300แล้ววัดไป294สุดสายปะ
คือใส่
เออตอนนี้เราไปที่จุดต่อ
อ้าวเสร็จแล้วนะ
คือต่อ
จะไปดูจุดต่อครับ จุดต่อที่200แต่300
<laughs>
เมตรครับ
อ๋อมันจะมีปัญหาตรงนั้น
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กไว้เลย เดี๋ยวผมไปต่อตรงนู้นก็ได้นะครับ
อันนี้คือไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆแบบนี้
อยู่เฉยๆครับ เดี๋ยวก็เล่นได้
<laughs> อยู่เฉยๆเดี๋ยวนี้เองใช่ไหม
เดี๋ยวแก้ไขให้แป๊บนึงครับ
ไปแล้วนะคะ FC
กับพูดง่ายๆเลยก็คือ หาแต่จุดต่อ เออขี่รถไปหา200นี่แต่จุดต่อคือจบเลย
<laughs> คิดว่ามาปุ๊บแค่เข้ามาแล้วก็เสร็จเลย <laughs> ตอนนี้เขาก็กำลังไปหารอยต่อที่มันเกิดปัญหานะคะ ไม่ต้องเอาขึ้นหรอกเดี๋ยวก็มาอีกไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ต้องไม่นะครับไปซ่อมเสร็จก็จะได้แล้ว
อ๋อไม่มาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้รอให้มันใช้ได้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับก็คือไปซ่อมเดี๋ยวก็จะเล่นได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อเขาไปหาตรงที่มันเกิดปัญหา แล้วเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปเลยไม่กลับมาแล้วนะคะ